สวัสดีครับ สวัสดีทักทายนะครับ ไลฟ์สดนะครับ เพจ Saranrom Coin Fc นะครับ เสียง เสียงอาจจะหายหายสักหน่อยนะครับ สวัสดีครับ โอเคนะครับ เสียงน่าจะชัดนะครับ ก็ทักทายนะครับสำหรับ <laughs> เอฟ ซี นะครับ เพจ Saranrom Coin Fc แล้วก็แชร์ไลฟ์สดไปยังเพจดูก่อนใช้ขายได้จริงนะครับ ผมจะ ทาง Facebook ผมจะหลักๆอยู่สองเพจนะครับ ก็คือเพจนี้ เพจ Saranrom Coin Fc นะครับ รับซื้อเหรียญนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมมีเหรียญมารีวิวให้ดูนะครับ ก็คือคือเหรียญที่ผมทำคลิปที่ผมมารีวิวนะครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า คือเหรียญเนี่ยเป็นของสะสมชนิดหนึ่งนะครับ ก็เหมือนกับ อของสะสมหลายๆอย่างนะครับความชื่นชอบของแต่ละคนก็แตกต่างกันนะครับ ผมชื่นชอบในเรื่องเหรียญนะครับ ก็จะเน้นนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องเหรียญนะครับ อ่ามีมีกลุ่มคน มีกลุ่มสามารถซื้อขายได้จริงๆนะครับ แต่จะต้องเป็นเหรียญที่มีความพิเศษนะครับ คลิปนี้ผมมาแกะให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ไม่ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นเหรียญเช่นเดียวกันนะครับ เป็นเหรียญที่ผมได้มา ในวันนี้นะครับ อ่าเป็นเหรียญที่มีการ ลงขาย มีแม่ค้าลงขายในกลุ่มซื้อขายนะครับ แล้วก็ ผมก็สั่งซื้อมานะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ อ่านี่นะครับ เป็นเหรียญ เดี๋ยวแกะให้ดูดีกว่านะครับ อ่าเหรียญอันเนี้ยเขาเรียกว่า แผงเหรียญหมุนเวียนนะครับ แผงเหรียญหมุนเวียนก็คือ ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับเหรียญนะครับ ที่กรมธนารักษ์จัดทำขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเช็คของก่อนนะครับ อันนี้ได้มา ห้าแผงนะครับ ผมสั่งซื้อมาห้าแผงนะครับ คืออันเนี้ยเป็นเป็นอีกหนึ่งรูปแบบ ที่นักสะสมเขาเขานิยมเก็บกันนะครับ เนี่ยแบบนี้คือแผงเหรียญหมุนเวียนนะครับ อันนี้เป็นแผงเหรียญหมุนเวียนประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็เป็นแผงที่ออกมาปีล่าสุดนะครับ อาจจะ อาจจะช้าสักหน่อยนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วนะครับ แต่ว่าแผงล่าสุดเพิ่งออกมาแค่ สองห้าหกสี่ นะครับ ก็กรมธนารักษ์ก็ทยอยผลิตออกมาเรื่อยๆนะครับ แบบนี้แผงออกใหม่แบบเนี้ย ราคาไม่แพงนะครับ กรมธนารักษ์จำหน่าย น่าจะอยู่ที่ประมาณสามร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นแผงยังไงนะครับ อ่านี่ครับก็คือเป็นเป็นเหรียญ เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ ที่เราคุ้นเคยนะครับ จะมีเหรียญสิบบาทห้าบาท อ่านี่นะครับ เหรียญสิบบาทห้าบาท สองบาทหนึ่งบาท ห้าสิบสตางค์ยี่สิบห้าสตางค์นะครับอันเนี้ยเขาเรียกว่าแผงเหรียญหมุนเวียนนะครับก็คือมือใหม่นะครับอาจจะไม่เข้าใจนะครับก็คือง่ายๆก็คือแผงแบบเนี้ยกรมธนารักษ์จะผลิตออกมาทุกปีนะครับนักสะสมเขาก็จะนิยมเก็บสะสมกันนะครับ อ่าพิเศษก็คือจะมีเหรียญที่ ไม่ได้ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับก็คือจะมีเหรียญสิบสตางค์ เหรียญห้าสตางค์ แล้วก็เหรียญหนึ่งสตางค์นะครับอันนี้ก็คือ เป็นการสะสมอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ วันนี้ได้มาได้มาห้าชุดนะครับคือแผงบางปีพศ ก็มีราคาราคาสูงนะครับหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นนะครับอันนี้ออกใหม่ออกใหม่ล่าสุดก็หลักร้อยนะครับตัวอย่างแผงเหรียญนะครับ บางปีพศ อ่าผมขออนุญาตใช้หนังสือแล้วกันนะครับ อันนี้คือแผงนะครับ <coughs> ปีสองห้าสามศูนย์ถ้าแบบเนี้ยจะเล่นกันหลักหมื่นนะครับเพราะว่าในแผงเหรียญปีสามสิบเนี่ย จะมีเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสามสิบด้วยนะครับอันนี้เป็นราคาที่เขาประเมินไว้นะครับ แผงเหรียญปีสามสิบปกภาษาไทย <coughs> สามหมื่นสองพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับอันนี้ก็คือเป็นแผงที่มีน้อยมากนะครับ ต้องทำความเข้าใจนะครับ อะไรที่มีน้อยราคาก็จะสูงนะครับ <coughs> อันนี้เป็นแผงปีสามสิบเช่นเดียวกันนะครับ อ๋อไม่ใช่นะครับอันนี้ปีสามสิบสองถ้าปีสามสิบสองก็จะเล่นกันหลักพันนะครับ อันนี้แผงปีสามสิบที่เป็น หน้าปกภาษาอังกฤษนะครับข้อมูลในหนังสือก็ สี่หมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่นแปดพัน นะครับ อ่าแล้วก็ <coughs> มีผลิตออกมาทุกปีพศนะครับราคาก็จะแตกต่างกันนะครับ อันนี้ปีสามสิบสองนะครับราคาในหนังสือก็ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย นี่นะครับก็มีมีข้อมูลตลอดนะครับคือเหรียญอ่ะ การสะสมเหรียญอ่ะมันมันจะดีอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นสายเหรียญที่เราเก็บจากกรมธนารักษ์นะครับมันจะมีข้อมูลนะครับ จะมีข้อมูลให้เราได้ศึกษาตลอดนะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นข้อดีของของการเก็บสะสมเหรียญนะครับ อ่าอันนี้คือแผงที่เราเห็นกันบ่อยๆนะครับ <coughs> อ่าสิบบาทปีสามหนึ่ง นะครับแพ็คเขียวนะครับ อ่าแบบนี้ก็รับซื้อนะครับจะเห็นกันบ่อยนะครับเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่งแพ็คเขียวแบบนี้ก็ เริ่มต้นนะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ อันนี้ตอนออกจากกรมธนารักษ์ตอนปีสามหนึ่งสามสองน่าจะ น่าจะไม่ถึงห้าร้อยนะครับน่าจะประมาณ สามถึงสี่ร้อย นะครับแต่ว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะครับก็ตอนนี้ก็เล่นกันหลักพันนะครับ อ่าอันนี้ก็คือแนะนำเบื้องต้นนะครับอ่านี่เป็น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 อย่างอื่นแล้วนะครับ อ่าอันนี้ผมพูดเรื่องแผงนะครับเพราะว่า จะแนะนำมือใหม่นะครับใครที่เพิ่งเริ่มเก็บ เพิ่งเริ่มสะสมนะครับก็ เริ่มเก็บจากแผงใหม่ๆก็ได้นะครับราคาไม่สูงนะครับอันนี้ในกลุ่มซื้อขายเขาก็ เขาก็ขายกันอยู่ประมาณสามร้อยยี่สิบนะครับอันนี้คือราคาจริงๆเลยนะครับกรมธนารักษ์จำหน่ายอยู่ที่ประมาณสามร้อยบาท นะครับแต่ว่า ด้วยความยังไงอ่ะ เราอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกที่จะไปซื้อเองนะครับก็ก็มันจะมีจะมีพ่อค้าแม่ค้านะครับที่เขาที่เขาไปซื้อมาแล้วก็เขามาลงขายเขาก็จะบวก บวกค่าดำเนินการค่าจัดการอะไรประมาณเนี้ยนะครับเหมือนกับ เหมือนต้นทุนอ่ะเขาซื้อมาสามร้อยลงขายสามร้อยยี่สิบนะครับก็โอเคนะครับก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับผมซื้อมาสามร้อยยี่สิบอันนี้ผมก็ส่งส่งต่อให้กับลูกค้านะครับที่เขาไม่สะดวกนะครับเขาก็ยอมจ่าย อ่าสามร้อยห้าสิบนะครับคือผมซื้อมาราคาออกจากกรมอ่ะอันเนี้ยคือพูดกันตรงๆนะครับคือมันจะเป็นระบบการแบบนี้นะครับไม่ใช่ว่าเก็งกำไรหรือค้ากำไรนะครับมันเป็นระบบประมาณว่าอำนวยความสะดวกมากกว่านะครับออกจากกรมสามร้อยนะครับคนที่ไปรับจากกรม ลงขายสามร้อยยี่สิบนะครับเราก็พอซื้อได้นะครับซื้อสามร้อยยี่สิบเราส่งให้ลูกค้าเราสามร้อยห้าสิบเขาก็รับได้อันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นระบบการซื้อขายอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็คือเหมาหมดแล้วนะครับ <coughs> มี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 ลูกค้ามีนักสะสมที่เป็น Fc ผมทางช่อง YouTube เขาก็ ขอเหมาไปหมดแล้วนะครับทั้งห้าแผงเลยนะครับ อ่าสวัสดีครับสวัสดีพี่วุฒิหลังวังนะครับก็มาทักทายคุยเรื่อยเปื่อยนะครับแต่ว่า ในความเลื่อยเปื่อยก็มีก็มีสาระมีข้อมูล ให้ได้ฟังกันด้วยนะครับ อ่าอันนี้ก็ลองลองดูนะครับราคายังไม่แพงนะครับเผื่อว่า เป็นจุดเริ่มต้นของนักสะสมมือใหม่นะครับเริ่มเก็บเหรียญตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับแพ็กเกจสวยนะครับ ราคาซื้อขายกัน ในกลุ่มน่าจะไม่เกินสามร้อยห้าสิบนะครับ อ่าก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ออกโดยกรมธนารักษ์นะครับ คราวนี้ มาดูเหรียญสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่ต้องการขายเหรียญนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูเหรียญหลักๆเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวรีวิวเหรียญนี้ก่อนละกันนะครับ เหรียญสิบบาท ดูก่อนใช้ขายได้จริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเจอเหรียญสิบบาท ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ อันนี้ขอรีวิวก่อนนะครับ อ่าเหรียญนี้มีมี เอฟ ซี นักสะสมขอแบ่งปันไปแล้วนะครับ โอนเงินเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมช่วงบ่ายผมจัดส่งให้นะครับ คือเหรียญน่ะ มีการซื้อขายกันจริงๆนะครับ มือใหม่อาจจะไม่เข้าใจนะครับ <laughs> ซื้อขายได้จริงๆนะครับ แต่ว่าจะต้องเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะครับ เช่นเหรียญสิบบาทปีสามหนึ่ง อันเนี้ยได้ความได้รับความนิยมเพราะว่า ผลิตน้อยนะครับจำนวนการผลิตแค่ หกหมื่นสองร้อย เหรียญ ราคาซื้อขายก็เล่นกันหลักร้อยปลายๆถึงหลักพันนะครับ อ่าสภาพผ่านการใช้งานผมรับซื้อปีสามหนึ่งเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับ อ่านี่ก็คือเป็นเป็นข้อมูลเบสิกพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ อ่านักสะสมรุ่นเก่าๆหรือใครที่อยู่ในวงการก็จะรู้ข้อมูล เหล่านี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเผื่อใครเป็นมือใหม่นะครับ ก็จะได้ทำความเข้าใจว่า ทำไมเหรียญถึงขายได้ ซื้อจริงหรือเปล่า มันหลอกหรือเปล่านะครับ ไม่ได้หลอกนะครับ เพจผมช่องผมไม่ได้หลอก แต่ว่าเพจมิจฉาชีพหรือว่าช่องมิจฉาชีพก็มีนะครับ มีหลอกลวงนะครับ คือคือคือมีทั้งคนดีคนไม่ดีนะครับ เราเราต้องแยกแยะให้ออกนะครับ อ่าพูดเรื่องเหรียญล้วนๆเลยดีกว่านะครับสิบบาทปีสามหนึ่งถ้าใครเจอสภาพผ่านการใช้งานผมรับซื้อเริ่มต้นที่ห้าร้อยบาทนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานหรือว่าผ่านใช้น้อยประมาณเนี้ยนะครับ จะซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่านี่ปีสามหนึ่งนะครับ ปีสามหนึ่งอาจจะหายากสักหน่อยนะครับ ที่ง่ายๆ อ่าขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นปีสี่หนึ่ง นะอันนี้ผลิต เก้าแสน กว่าเหรียญนะครับ เหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งจำนวนการผลิต เก้าแสนแปดหมื่น เหรียญ ราคาซื้อขายสภาพผ่านการใช้งานตอนนี้ก็ไม่น่าจะเกินหนึ่งร้อยบาท แต่ถ้าเป็นปีสี่หนึ่งสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสี่ร้อยบาทนะครับ นะอันนี้ก็อาจจะไปเร็วๆสักหน่อยนะครับ ใครที่ตามไม่ทันก็ ดูข้อมูล หน้าเพจผมก็ได้นะครับ อันนี้ผมให้ดูเหรียญรวมๆแล้วกันนะครับ ที่สอบถามกันมาบ่อย อดูสองตัวนี้แล้วกันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญสิบบาทนะครับ ก็ไม่ได้เป็นปีหายากนะครับ เป็นปีสามแปด แต่มีการสอบถามกันมาค่อนข้างจะบ่อยนะครับว่า เหรียญในลักษณะแบบเนี้ยขายได้ไหมนะครับอาจจะขายได้ในกลุ่มพระเครื่องนะครับหรือว่าสายเครื่องรางสายโค้ดแบบนี้นะครับแต่ว่าในทางของ นักสะสมเหรียญนะครับ เขาจะไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเหรียญต่อโค้ดเนี่ยมันทำได้ไม่ยากนะครับเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อโค้ดจากในแอปช้อปปิ้งออนไลน์หรือว่าหาซื้อจากที่ไหนก็ได้นะครับแล้วก็เอามาต่อโค้ดแบบนี้ได้นะครับคือโค้ดตัวเนี้ย หาได้ไม่ยากนะครับเหรียญต่อโค้ดที่หลายๆท่านสอบถามผมมานะครับผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ อ่าอันนี้คือไปไปทีละเหรียญนะครับจะได้ทำความเข้าใจนะครับเก็บสะสมได้ถ้าชอบแต่ว่าทางเพจผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับเหรียญต่อโค้ดเหตุผลที่ไม่รับซื้อเพราะว่าโค้ดตัวเนี้ยสั่งทำได้หาซื้อได้ไม่ยากนะครับ อ่าอันนี้ไม่ได้รับซื้อนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับสอบถามกันมาบ่อยนะครับก็คือเหรียญในลักษณะของเหรียญเนื้อเกินแบบนี้ นะเหรียญเนื้อเกินนะครับ อันเนี้ย เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตจริงๆนะครับ พบเจอบ่อย ปริมาณการพบเจอค่อนข้างจะเยอะนะครับเหรียญตัวเนี้ยเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วผมเคยรับซื้ออยู่ประมาณเหรียญละยี่สิบบาทแต่ว่าณปัจจุบันตอนเนี้ยมีการพบเจอกันค่อนข้างจะเยอะนะครับตอนนี้เหรียญเนื้อเกินผมยังไม่ได้รับซื้อนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าผมไม่รับซื้อแล้วขายไม่ได้นะครับ แหล่งแหล่งการขายของเหรียญในลักษณะแบบนี้ถ้าเพื่อนๆมีเยอะๆ เหรียญเนื้อเกินแบบนี้มีเยอะๆนะครับผมแนะนำลองนำไปลงขายในกลุ่มซื้อขายต่างๆนะครับ อ่าลองลองพิมพ์อ่า search หาข้อมูลนะครับใน Facebook ก็ได้นะครับ search หาข้อมูลอ่ากลุ่มซื้อขายเหรียญนะครับแล้วก็ลองเข้าไปดูนะครับถ้าเกิดว่ามีเหรียญในลักษณะแบบนี้เยอะๆนะครับถ่ายรูปนะครับการขายเหรียญในกลุ่มนะครับ จะต้องถ่ายรูปเหรียญคู่กับ ชื่อ Facebook นะครับอันนี้ผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะขายเหรียญบางเหรียญที่ผมไม่ได้รับซื้อนะครับเนี่ย เหมือนอันนี้ชื่อ Facebook ผมนะครับแนะนำนะครับผมก็จะมีมีชื่อเฟซนะครับแนบกับเหรียญแบบนี้นะครับอันนี้คือแนะนำนะครับสำหรับใครที่ต้องการจะจะขายเหรียญตามกลุ่มต่างๆนะครับก็อยากให้ถ่ายรูปแบบนี้คู่กันนะครับแล้วก็ ลงราคาให้ชัดเจนนะครับเหมือนเหรียญตัวเนี้ย เหรียญเนื้อเกินมีเรือเนี่ยราคาตอนนี้ในกลุ่มนะครับน่าจะไม่เกินเหรียญละสามสิบบาท นะครับนะอันนี้คือแนะนำนะครับแนะนำช่องทางการขายเหรียญบางเหรียญบางรุ่นที่ผมไม่ได้รับซื้อนะครับผมไม่ได้รับซื้อมันไม่ได้หมายหมายความว่าขายไม่ได้นะครับ อ่าบางเหรียญนะครับเหรียญแบบนี้เพจผมไม่ได้รับซื้อแต่เพื่อนๆสามารถลงขายได้ตามกลุ่มซื้อขายเหรียญต่างๆนะครับลองเข้าไปดูลองเข้าไปศึกษาข้อมูลนะครับเข้าไปดูเรื่อยๆนะครับเลื่อนดูข้อมูลตามกลุ่มซื้อขายอ่ะเพื่อนๆจะได้จะได้รู้อะไรเพิ่มมากขึ้นนะครับจะได้รู้ความจริงเกี่ยวกับเหรียญว่าเหรียญแบบไหนอ่ะที่ขายได้นะครับ อ่าอันนี้ รุ่นที่สองนะครับแบบนี้ผมก็ไม่ได้รับซื้อนะครับ เอ่อเหรียญห้าบาท <coughs> ให้ดูเหรียญห้าบาทที่เจอกันบ่อยๆนะครับ เหรียญห้าบาทที่ผมรับซื้อมีสองปีพศนะครับก็คือ คือปีสี่สิบแล้วก็ปีสี่สิบหกนะครับ อันนี้ก็คือไลฟ์สดนะครับสามารถสอบถามข้อมูลได้นะครับผมก็แนะนำข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับส่วนใครที่ไม่มีเวลา ดูไลฟ์สดหรือว่าไม่ชอบดูคลิปยาวๆนะครับก็สามารถดูภาพนิ่งดูข้อมูลหรือว่าคลิปสั้นได้นะครับหน้าเพจผมก็ทำทำข้อมูลไว้ตลอดนะครับ อันนี้เหรียญห้าบาทปีสี่หกนะครับจำนวนการผลิตนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนะครับผลิตเยอะนะครับแล้วก็ยังเจอกันบ่อยๆ เจอแบบเนี้ยขายได้ทุกที่ทุกเพจนะครับหรือว่า ใครที่คิดว่า ร้านรับซื้อเพจรับซื้อซื้อถูกเกินไปนะครับก็ลองไปขายในกลุ่มซื้อขายได้นะครับ เนี่ยถ่ายถ่ายรูปเหรียญที่ท่านมีนะครับแล้วก็แนบแนบชื่อเฟซของท่านนะครับเอาไปลงขายในกลุ่มซื้อขายก็ได้นะครับอันนี้คือคือ คืออยากจะแนะนำนะครับเพราะว่า บางทีร้านรับซื้อ ผมเป็นเพจรับซื้อนะครับ ราคาตลาดราคาในกลุ่มอาจจะขายกันที่สามร้อย ผมก็มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อสองร้อยห้าสิบเพื่อที่จะไปขายต่อนะครับแต่ว่าบางทีซื้อถูกก็โดนด่านะครับ <laughs> ซื้อถูกก็โดนด่าก็เลยแนะนำให้ไปขายเองก็ได้นะครับเนี่ยการขายก็ถ่ายรูปเหรียญแล้วก็แนบชื่อ Facebook นะครับเอาไปลงขายเองเลยนะครับ ส่วนใครที่ไม่อยากลงขายนะครับมีเยอะๆอยากจะขายให้ผมก็ถ่ายรูปชัดๆนะครับถ่ายรูปชัดๆแล้วก็ส่งรูปเหรียญมาให้ผมดูนะครับส่งมาทางข้อความเพจหรือว่าจะส่งมาทางไลน์ก็ได้นะครับผมก็จะเสนอราคาที่ผมซื้อได้นะครับราคาที่ผมซื้อได้ก็คือราคามันจะต่ำกว่าท้องตลาดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมจะซื้อไปขายนะครับ อ่าอันนี้คือข้อมูลนะครับก็คืออยากอยากให้รู้แล้วก็อยากจะให้เข้าใจระบบการซื้อขายนะครับเอ่อเหรียญบางเหรียญน่ะ ราคามันไม่แพงนะครับเล่นกันหลักสิบหลักร้อยแต่ว่า ที่มีบางเพจบางคลิปที่เขาออกมาปั่น นะครับหลักหมื่นหลักแสนน่ะ <laughs> ลองถามเขาดูว่าเขาซื้อจริงหรือเปล่าถามเขาดูว่าต้องทำใบรับประกันหรือเปล่าถ้าเกิดว่าซื้อหลักหมื่นหลักแสนให้ทำใบรับประกันนะครับอันนั้นน่ะคือมิจฉาชีพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าไปหลงเชื่อนะครับ นะก็ผมก็เป็นเพจ ซื้อขายเหรียญนะครับรับซื้อจริงรับซื้อจริงในราคาที่สามารถนำไปขายต่อได้นะครับ อ่าอีกสักเหรียญละกันนะครับเหรียญสองบาทสีเงินนะครับสองบาทสีเงินผลิตออกมาสามปีพศนะครับสี่แปด สี่เก้า ห้าศูนย์ปีที่ผมรับซื้อก็ผมจะรับซื้อแค่ปีห้าศูนย์นะครับไม่ไม่เกินราคาตอนเนี้ยเหรียญละไม่เกินสามบาทนะครับไม่แพงนะครับถ้าใครมีเยอะๆปีห้าศูนย์เช่นเดียวกันนะครับลองนำไปขายในกลุ่มดูนะครับท่านอาจจะขายได้ถึงเหรียญละ สี่บาทห้าสิบถึงห้าบาทนะครับปีห้าศูนย์นะครับ อ่าคลิปนี้ประมาณว่ามาแนะนำให้ไปขายเหรียญให้ได้ราคาสูงๆแล้วกันนะครับ อ่ามีเยอะๆก็อาจจะขายได้ถึงเหรียญละ สี่บาทห้าสิบนะครับ ปีห้าศูนย์นะครับ อ่าโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาทักทายนะครับไลฟ์สดเปิดการมองเห็นนะครับได้มา ได้มาวันนี้นะครับก็คือแผงล่าสุดนะครับลองลองเข้าไปดูนะครับใครที่สนใจก็ลองเข้าไปดูในกลุ่มซื้อขายก็ได้นะครับราคา ที่แม่ค้าลงขายน่าจะประมาณ ไม่น่าจะเกินสามร้อยสามสิบนะครับแล้วก็มีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับส่วนที่ผมอ่ะ หมดแล้วนะครับอันนี้ได้มาห้าแผงก็เดี๋ยวก็ส่งให้กับ นักสะสม เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ที่เขาจองไว้นะครับ อ่าโอเคนะครับใครที่สนใจต้องการจะขายเหรียญศึกษาเรื่องเหรียญนะครับอยากให้ ดูคลิปนะครับดูคลิปแล้วก็ทำความเข้าใจแล้วก็เปรียบเทียบนะครับช่องจริงกับช่องมิจฉาชีพเพจจริงกับเพจมิจฉาชีพมันจะต่างกันนะครับ มีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะครับมีทั้งซื้อจริงแล้วก็หลอกนะครับเราต้องแยกแยะให้ออกนะครับเราจะได้ไม่โดนหลอกนะครับ อ่าสวัสดีครับสวัสดีพี่ชาติชายนะครับ <laughs> ไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะครับนานๆจะมาไลฟ์สดสักครั้งหนึ่งนะครับช่วงนี้ทำหลายอย่างนะครับ <laughs> ทำหลายอย่างก็เวลาก็มีน้อยนะครับ อ่าโอเคนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ประมาณนี้นะครับไลฟ์นี้สั้นๆนะครับเจอกันไลฟ์ต่อไปสวัสดีครับ